วันนี้เนี่ยผมขอพูดถึงผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพ หนึ่งยี่ห้อแล้วกันนะฮะ RAEMCO เนี่ยมีหลายผลิตภัณฑ์นะครับที่อยู่ในมือนะฮะ เริ่มจากตรงนี้เลยนะฮะข้างหลังที่จะเห็นเนี่ยเป็นเบาะ bucket seat นะครับทั่วโลกไม่เอ่อไม่ไม่เฉพาะในประเทศไทยนะฮะในญี่ปุ่นเองนะฮะหรือจะเป็นทางยุโรปเนี่ยก็จะใช้ผลิตภัณฑ์ RAEMCO ซึ่งผ่านมาตรฐาน เอฟ ไอ เอ นะครับนอกจากนั้นนะฮะยังมี Safety Belt นะครับ มีตั้งแต่ สี่ จุด ห้า จุด หก จุด เจ็ด จุดไม่มีนะฮะมีแต่ ถึงแค่ หก จุดนะฮะ มันเป็น belt ที่ แตกต่างจาก belt ยี่ห้ออื่นมาก belt ตัวนี้เนี่ยเวลาจะดึง จะปลดออกจะ release ออกเนี่ย ง่ายมากครับแค่ใช้นิ้วเดียวเกาะแล้วก็ดึงขึ้นเลยได้เลย อ่ะมาพูดถึง ผลิตภัณฑ์ที่เป็นจุดเด่นแล้วก็กำลังมาแรงในตอนนี้นะฮะที่ผมถืออยู่ในมือนะฮะ เป็นกรองอากาศของ RAEMCO นะครับซึ่งสามารถใส่แทนของเดิมได้เลยโดยที่ไม่ต้องดัดแปลงอะไรทั้งนั้นนะฮะแล้วก็ การ flow ของอากาศเนี่ย จะดีขึ้นกว่าเดิมแล้วก็เห็นผล แต่ที่เด็ดกว่านั้นก็คือ กรองอากาศรุ่นนี้เนี่ย เก่าแล้วหรือว่าสกปรกแล้ว ไม่ต้องทิ้งฮะไม่ต้องเปลี่ยน นี่นะฮะ ของ RAEMCO เองเลยนะครับเป็น น้ำยาทำความสะอาด cleaning นะฮะแล้วก็ ยังมีอีกหนึ่งตัวฮะนี่นะฮะเป็น protection นะครับฉีดกับกรองนี่อีกทีหนึ่ง ฉีดเข้าไปปุ๊บ ฝุ่นนะฮะที่เข้ามาจากข้างนอกเนี่ย จะไม่ผ่านเข้าไปข้างในฮะเพราะว่าตัวนี้จะเป็นตัวกรอง นะฮะใครที่สนใจนอกจาก เป็น โอ อี เอ็ม แล้วยังมีแบบนี้ฮะ เราต้องถอดของเดิมออกนะฮะแล้วก็สร้างท่อคอยดีขึ้นมาใหม่ทางเดินอากาศขึ้นมาใหม่ไม่ใช่คอยดีนะทางเดินอากาศนะฮะ เพื่อจะเอาตรงนี้ไปหาที่ดูดอากาศที่มันโล่งขึ้นใครอยากแรงก็ใส่ตรงนี้นะฮะแล้วก็ การดูดอากาศก็จะโฟลว์ขึ้นทำความสะอาดก็ง่ายนะฮะ ลองใช้ดูครับรับรองจะไม่ผิดหวังครับ RAEMCO